สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับมาต่อกับเรือนที่ 2 ในช่วงบ่ายครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวของ Tissot ครับผมพี่ลูกค้าครับเอาตัวเรือนมาครับบอกว่าตัวนี้เก็บไว้อยู่ในกล่องประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับผมหาสายไม่ได้ครับพอรู้ว่าร้านเราทำได้ก็เลยแวะมาหาโดยตัวนี้เราให้พี่ลูกค้าช่วยวัดขนาดก่อนครับว่าด้านบนเนี้ยของตัวเรือนอยู่ที่กี่มิลกับด้านตัวฐานเข็มอยู่ที่กี่มิลครับตัวนี้พี่ลูกค้าช่วยวัดมาเรียบร้อยกับไซส์อยู่ที่ 20 18 ครับผมตัวนี้เรามีพอดีครับเราก็เลยจัดการเปลี่ยนให้กับพี่ลูกค้าครับโดยตัวนี้นะครับเราจะเห็นมีตัวดัมเบลตัวนี้อยู่ครับผมตัวดัมเบลตัวนี้จะเป็นตัวสกรูครับเราจะต้องจับแล้วก็บิดครับผมตัวนี้บิดแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวเกลียวแตกเราจะต้องค่อยๆออกแรงครับผมพอเริ่มขยับแล้วเราค่อยๆหมุนครับตัวนี้ใช้มือนะครับในการจับครับผมก็จะต้องค่อยๆหมุนบิดครับตัวนี้ผ่านมา 10-15 ปีแล้วด้วยความที่ว่าตัวเหงื่อขี้ไคลเนี่ยมันไปอยู่ในเกลียวครับหมุนยากมากครับแต่ก็ไม่เกินความพยายามของเราครับหลังจากที่เราหมุนออกมาแล้วเราก็ทำความสะอาดตัวเกลียวนะครับผมแล้วก็บิดเปลี่ยนประกอบให้แต่ก่อนที่เราจะใส่ตัวดัมเบลกลับเข้าไปได้กับตัวเรือนเราจะเห็นได้ว่าตัวสายครับเราจะต้องบั้งครับตรงกลางตรงนี้ครับผมเราจะต้องใช้ตัวตุ๊ดตู่ตอกฉลุครับแล้วก็เก็บขอบให้สวยงามครับตัวนี้นะครับเราวางลงไปในระยะยึดของตัวสกรูครับชิดกับตัวเรือนแล้วก็เวลาใส่ลงไปแล้วเนี่ยจะไม่เห็นระยะครับเพราะว่าถ้าเราตอกไกลเกินไปเนี่ยเราจะเห็นช่องไฟแต่ถ้าเราตอกใกล้เกินไปมันก็จะไม่สามารถที่จะใส่เข้าไปกับตัวเรือนได้ตรงนี้เราก็เลยจัดการออกมาให้กับพี่ลูกค้าให้เรียบร้อยครับพี่ลูกค้าดีใจมากครับบอกว่าเรือนนี้อยากจะเอากลับมาใส่มากครับแต่ว่ามันไม่มีใครทำให้เขาได้เลยพอรู้ว่าร้านเราทำได้ก็แวะตรงมาให้เราจัดการเลยก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเรือนครับผมที่เป็นตัวที่สวยงามครับเดี๋ยวพี่ลูกค้าเขาจะเอาไปให้ร้านนาฬิกาทำความสะอาดตัวเรือนอีกทีนึงเพราะว่าอยากจะเอาสายให้ได้ก่อนก็ต้องขอขอบคุณมากเลยครับที่เห็นความสำคัญของสายหนังแท้ก่อนครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ